สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามา หาที่พักที่นอนเนาะ เผื่อเพื่อนๆได้มาเยี่ยมแอดวายวาย ถ้าแอดวายวายหายไปเพื่อนๆมาเยี่ยมด้วยเด้อ ก็มีที่หลับที่นอนให้อยู่นะ ก็พอซุกหัวนอนได้เนาะ ก็มีนะคะ มีที่พักให้นะคะ ก็ถ้าหายไปจริงๆเนาะ ก็ไม่รู้ว่า ชีวิตของเรามันจะเป็นยังไงนะ ยังไงก็ คิดถึงก็มาเยี่ยมเยียนกันบ้างเด้อ มีที่หลับที่นอนให้อยู่นะ ถึงจะหลังเล็กๆ แต่ก็อบอุ่นอยู่นะ เอาแค่นี้เนี่ยก่อนนะ สองห้องพอรับแขกไหวเนาะ ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกนะคะ ก็มันก็มีแค่นี้ละจากชีวิตคนเราเนาะ ไม่มีอะไร อ่า มาอวดโอ้เนาะ ก็มีแค่นี้แหละ มีที่พักให้อยู่นะ นี่ห้องหนึ่ง ทางนู้นก็ห้องหนึ่งนะคะ พอหลับพอนอนเนาะ สองห้องนอนสามห้องน้ำคงพอเนาะ ส่วนข้างนอกก็ เก็บ สิ่งของได้นะ มีแค่นี้ละจ้า คิดถึงกันบ้างเด้อ ถ้าหายไป นะคะ คิดถึงกันบ้างนะเพื่อนๆ มีอะไรเนาะข้างนอก มีแค่นี้แหละ บ้านไวๆ เซอร์เซอร์ โกโก้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มีแค่นี้ละจ้า คิดถึงกันก็มาเยี่ยมกันบ้างเด้อ คิดถึงกันก็มาเยี่ยมกันบ้างเด้อ เออ มุมมุม มุมทำงานเราเนาะ ลืมได้ยังไง นี่มุมทำงานของเรานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บ้านๆนะคะ มุมบ้านๆ มีเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งทานข้าวอยู่ ชุบชุบชุบ ทานข้าวกับอะไรคะ โอ้ ทานข้าวกับไข่เจียว กินด้วยได้บอ มุมทำงานของเรานะคะ อ๋อ ก็จะมี โน้ต ตัวหนึ่งนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกค่ะ ก็เนี่ย แค่นี้แหละ เปิดพอสังเขปเนาะ เปิดมากไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอ ใบทวงหนี้ แล้วจะยุ่งเลย ขอบคุณนะคะที่รับชม